เรียกว่างานฮอตงานปังงานรุมแบบไม่มีแผ่วเลยค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ไม่ว่าจะเป็นงานด้านวงการเพลงวงการแฟชั่น
หรืองานอีเวนต์ต่างๆ ก็มีเข้ามาไม่หยุดทั้งงานเดี่ยวและงานคู่แบบแน่นๆ ให้แฟนๆ ได้ฟินกันแบบตลอดค่ะ ล่าสุดค่ะ นุนิวก็เตรียมไปส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ ที่ประเทศสิงคโปร์ในงานคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก Dreamcatcher Concert ที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยล่าสุดใน X ของพี่เลี้ยงก็จัดความฟินให้ไปหนึ่งกลุ่มกับคลิปเบื้องหลังที่เขามีแอบกอดกัน โดยพี่เลี้ยงก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่ต้องคิดถึงกันมากหรอกนะคะ แหมทำมาแอบกอดลากัน เขาเห็นกันหมดจ้ะ เดี๋ยวก็ได้กลับไปเจอกันแล้วเนอะ มาคิดถึงอะไรกัน
ใคร
ถ่ายอีกแล้ว
โอ้ย
ก็ได้เลิกกอดกันสักทีไงไปทำงานกันได้แล้วค่ะ กอดกันอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ทำแล้วมั้งงาน
เออ
ต้องไปแล้ว ไอ้เป็นแฟนกันป่ะ
เฮ้ย
งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามาแซวกันยับเลยค่ะ ในความคลั่งรักของคู่นี้เกินต้านจริงๆ เป็นคู่ที่ทำให้เขินได้ตลอดเวลาจริงๆ ค่ะ
เฮ้ยซีหลับอะไรตรงเนี้ย
อ๋อ หลับรอดูข้ามฟ้าวันพรุ่งนี้ครับ EP 11 มาดูกันว่าใครจะตอบคำถามจึ้งที่สุด
อ่ะหลับจริงเอาไปแล้วนะ รอดูข้ามฟ้าด้วยนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ